iPhone 16 ขึ้นแท่นเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุดในโลกในไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า Counterpoint Research ระบุว่า iPhone 16 เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุดในโลกในไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีที่ สอง ของการวางขาย ความนิยมอย่างต่อเนื่องนี้ค่ะ เกิดมาจากความต้องการของผู้ใช้งานที่ต้องการอัปเกรดจากรุ่นเก่า มาพร้อมกับโปรโมชั่นส่งเสริมการขายของผู้ให้บริการเครือข่ายในตลาดใหญ่ๆนะคะ และความนิยมในรุ่นมาตรฐานของ iPhone ในพื้นที่สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม ก็ยังมีสัดส่วนในตลาดที่ไม่มากนักค่ะ นอกจาก iPhone 16 แล้วค่ะ ทาง Counterpoint ยังระบุว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max ก็ยังติดอันดับสมาร์ทโฟนที่ขายดี สิบ อันดับแรกในไตรมาสเดียวกัน และกลายมาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีอันดับหนึ่งประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะมีการวางจำหน่ายในจำนวนที่จำกัดในช่วงท้ายไตรมาสก็ตาม ความต้องการใน iPhone สิบเจ็ด Pro และก็ สิบเจ็ด Pro Max เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มผู้ใช้งานจำนวนมากนะคะ ที่ซื้อ iPhone ในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ได้มาซื้อ iPhone รุ่นใหม่อีกครั้งในปีนี้ โดยมีฟีเจอร์ใหม่อย่างกล้อง telephoto สี่สิบแปด ล้าน เอ็ม พี ซูมด้วยเลนส์ได้ แปด เท่า แล้วก็มีระบบระบายความร้อนอย่าง Vapor Chamber ซึ่งเป็นการปรับปรุงกล้องและโครงสร้างระบบความร้อนครั้งใหญ่ของ Apple เลย สิ่งเหล่านี้ค่ะเลยมากระตุ้นยอดขายในรายเดือนให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ขอเสียงคนใช้ iPhone 16 หน่อยค่ะ ไหนใครยังใช้อยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ใช้ดีไหม?